สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรกเตอร์สาขาระยองนะคะพูนเสมอแทรกเตอร์จะมีอยู่ 2 สาขาด้วยกันนะคะ สาขาแรกจะอยู่ที่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดินนะคะ ส่วนสาขา 2 จะอยู่ที่จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้า ส่วนเบอร์โทรติดต่อนะคะ 063-453-9224 Line ID 063-453-9224 นะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะมาทดสอบระบบที่ร้านนะคะ ก็สามารถปักหมุดที่ Google Map ได้เลยนะคะ พิมพ์คำว่าพูนเสมอแทรกเตอร์นะคะ Google Map จะพาลูกค้านะคะมาถึงหน้าร้านเราเลยนะคะ วันนี้นะคะทางร้านนะคะจะมีจัดส่งรถรุ่น L4018 นะคะ กุ้งก็เลยก่อนการจัดส่งนะคะ กุ้งจะพาลูกค้านะคะมาชมกับรถก่อนการจัดส่งนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันเลยนะคะสำหรับรถรุ่น L4018 นะคะ ตัวนี้จะเป็นรถปีจดทะเบียนปี 62 นะคะ ลูกค้าซื้อติดคู่ตัวรถอุปกรณ์มี 2 ชิ้นนะคะ ใบดันกับผานพรวนตาช้างนะคะ ตัวนี้มีหน้ากากติดมาด้วยนะคะ ปี 62 ราคาอยู่ที่ 410,000 นะคะ รถคันนี้นะคะเปลี่ยนสลักใบดันคันหน้านะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะค่ะ แล้วส่วนใหญ่จะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเดิมๆเลยนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ ตัวนี้ทางเมื่อวานนี้ลูกค้ามาทำการจองนะคะ แล้วเราก็มีการเปลี่ยนกรองทุกกรองไม่ว่าจะเป็นกรองน้ำมันเครื่อง กรองโซล่ากรองไฮดรอลิกนะคะ แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนกรองอากาศนะคะ ทุกกรองเปลี่ยนกรองอากาศ แล้วก็ส่วนของเหลวนะคะน้ำมันไฮดรอลิกมีการเช็คระดับของเหลวให้เรียบร้อยนะคะ รถคันนี้นะคะไมล์ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 1,200 ชั่วโมงนะคะค่ะสำหรับห้องผู้โดยสารนะคะ ให้ไล่ดูไปเลยนะคะ จะเป็นเดิมๆทั้งหมดนะคะ ยังสวยอยู่เลยนะคะ รถคันนี้นะคะไม่ได้ทำสีใหม่นะคะเป็นสีเดิมๆนะคะ แต่ใบดันคันล่างทำสีให้แล้วนะคะค่ะสำหรับรถคันนี้ใบดันคันล่างทำสีแล้วนะคะ ส่วนยางนะคะ ยางน่าจะอยู่ที่ประมาณ 70% นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะทำสีแล้วนะคะค่ะ ถัดมานะคะ ตัวยางหลังนะคะ ดอกยางหลังยังสูงอยู่เลยนะคะ กุ้งตีไว้ประมาณ 85% นะคะ รถคันนี้นะคะ กุ้งพาลูกค้ามารีวิวก่อนการจัดส่งนะคะ เพื่อให้ลูกค้านะคะมีความมั่นใจในร้านเรานะคะ ว่าสามารถซื้อออนไลน์ได้เนี่ยรถการจัดส่งนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นผานพรวนตาช้างนะคะ ที่ลูกค้าเลือกไว้นะคะ แล้วก็ไม่ทำสีนะคะ ให้ไปพร้อมกันเลยนะคะ เป็นงานด่วนอันนี้ช่วงท้ายรถนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเดิมๆทั้งหมดเลยนะคะท้ายรถค่ะ ไฟท้ายไฟเลี้ยวยังเป็นของเดิมใหม่ทั้งหมดของเดิมทั้งหมดเลยนะคะค่ะ กุ้งจะพยายามพาลูกค้านะคะมารีวิวรถก่อนการจัดส่งให้ได้นะคะ ในหลายๆคันลูกค้าจะได้ไว้เปรียบเทียบดูนะคะว่า รถก่อนการจัดส่งนะคะเป็นยังไงสามารถมั่นใจได้ไหมเพราะว่าตอนนี้นะคะ ทางร้านเนี่ยยอดประมาณมากประมาณ 70% นะคะมากกว่า 70% เป็นการสั่งซื้อติดทางออนไลน์ทั้งหมดเลยนะคะเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้านะคะไม่ต้องกังวลว่ารถจะไม่ตรงปกนะคะ ทางเราพยายามจะให้ข้อมูลให้ครบแล้วก็รีวิวให้ครบนะคะอันนี้คือลูกค้าเลือกแล้วนะคะคือ ตอนที่เราทำคลิปหรือว่าถ่ายรูปก่อนเพื่อที่จะไว้ขายนะคะแล้วเวลาลูกค้าจองแล้วเนี่ยมีการขอให้เราเก็บงานเพิ่มเติมเราก็เก็บให้เลยโดยไม่มีคิดค่าใช้จ่ายนะคะพอเราเก็บเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มา ทำรูปเพิ่มเติมเนี่ยบางทีรถอาจจะสวยกว่าตอนที่ลูกค้าเนี่ยสั่งซื้อจองด้วยนะคะเพราะว่าก่อนขายเนี่ยรถบางทีแบบใบดันไม่ได้ทำสีไปแบบเดิมๆแต่ลูกค้าขอทำสีใบดันคันล่างเราก็ทำให้ฟรีนะคะ สำหรับรถคันนี้นะคะ L4018 รถปี 62 นะคะลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถรุ่น L4018 ทางร้านก็ยังมีอยู่นะคะยังมีเหลืออยู่ประมาณ 3 คันตอนนี้ที่พร้อมขายนะคะใครสนใจมองหารถรุ่น L4018 นะคะสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมขอคลิปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ คือทางร้านเราเนี่ยก็จะมีการรีวิวเบื้องต้นให้กับทางลูกค้านะคะที่ลูกค้าสามารถเอาไว้ใช้ตัดสินใจรูปก็ถ่ายละเอียดค่อนข้างละเอียดพอสมควรนะคะส่วนคลิปก็ทำให้ลูกค้าได้ดูระบบดูว่ามีระบบน้ำดันตัวเพลา PTO ปั่นหรือเปล่านะคะ ถ้าลูกค้าเนี่ยยังอยากจะขอข้อมูลเพิ่มเติมให้แจ้งมาที่กุ้งได้เลยว่าต้องการขอข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวกุ้งจะทำส่งให้นะคะเพื่อความสะดวกสบายให้กับลูกค้าที่ไม่ต้องเดินทางมานะคะสามารถจองออนไลน์ได้เลยนะคะมั่นใจได้เลยนะคะกับทางร้านเราเดี๋ยวกุ้งจะลอง ติดสตาร์ทรถให้ดูนะคะ รถสตาร์ทติดง่ายนะคะรถคันนี้ไม่ต้องทดสอบระบบแล้วเนาะเพราะว่า ระบบเขาดีจริงๆนะคะ อันนี้ระบบไฟนะคะเรามีการเช็คระบบไฟก่อนส่งนะคะมาตรฐานของร้านพูนเสมอแท็กเตอร์นะคะก่อนส่งจะมีการ เปลี่ยนกองทุกกองนะคะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเช็คระดับของเหลวนะคะ น้ำมันไฮดรอลิกจะเป็นเติมนะคะแล้วก็ระบบไฟจะเช็คให้ก่อนส่งทั้งหมดเลยนะคะลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะใครที่กำลังมองหารถไถมือ2ปรับสภาพพร้อมใช้งานนะคะกุ้งก็อยากจะฝากร้านพูนเสมอไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะให้กับลูกค้านะคะ ที่ไม่สะดวกเดินทางเข้ามาทดสอบระบบนะคะก็ขอรูปขอคลิปเพิ่มเติมได้เลยเพราะว่าทางร้านเนี่ย ถ่ายรูปละเอียดจริงๆนะคะดูได้ทุกซอกทุกมุมได้เลยนะคะไม่ต้องกังวลไปนะคะ ยังไงก็วันนี้สำหรับกุ้งนะคะก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปมาตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทางร้านด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ